สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือ Leading Change ของ John Kotter ค่ะ ซึ่งเอ่อก็ยังถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วไปหมด หนังสือเล่มนี้ชี้ให้เห็นถึงข้อผิดพลาดที่แบบคนเก่งๆ มักจะทำกัน เวลาที่พยายามจะนำการเปลี่ยนแปลงในองค์กร แล้วก็นำเสนอแนวทางแก้ไขไว้ด้วย เห็นว่ามีข้อผิดพลาดหลักๆ อยู่ แปด อย่างเลยใช่ไหมคะ ที่ทำให้ความพยายามมันล้มเหลว
ใช่ครับ ข้อแรกเลยที่สำคัญมาก ๆ คือ การไม่สร้างความรู้สึกเร่งด่วนหรือ sense of urgency ให้มันเอ่อมากพอนะครับ ถ้าคนในองค์กรยังรู้สึกว่า อืม ที่เป็นอยู่ก็โอเคแล้ว ไม่เห็นต้องรีบเปลี่ยนอะไรเลย แรงผลักดันมันก็ไม่เกิดครับ คนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากออกจาก comfort zone ถ้าไม่เห็นว่า เออ สถานการณ์ปัจจุบันมันแย่ลง หรือมีโอกาสที่ดีกว่ารออยู่จริง ๆ
การสร้างความรู้สึกเร่งด่วนนี่ฟังเหมือนง่ายนะคะ แต่ทำจริงคงยากเหมือนกันที่จะไม่ให้กลายเป็นแบบความตื่นตระหนกไปซะก่อน แล้วข้อต่อไปล่ะคะ
ครับ ข้อผิดพลาดถัดมาคือ การมีทีมนำการเปลี่ยนแปลงหรือ guiding coalition ที่เอ่อไม่แข็งแกร่งพอ คือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เนี่ย มันซับซ้อนนะ เกินกว่าคนคนเดียวจะทำได้ ต้องมีทีมที่มีทั้งอำนาจ บารมี ความเชี่ยวชาญหลากหลาย แล้วก็ต้องน่าเชื่อถือจริง
ไม่ใช่แค่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาลอยๆ ให้ครบตามพิธีการ
ๆ ใช่เลยครับ ไม่งั้นก็ไม่มีพลังพอจะขับเคลื่อน
น่าสนใจค่ะ ประเด็นเรื่องทีมนำนี่สำคัญจริง ๆ แล้วเรื่องของวิสัยทัศน์หรือ vision ล่ะคะ อันนี้ได้ยินบ่อยมาก พลังจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ
นี่ก็เป็นข้อผิดพลาดที่ สาม เลยครับ คือการประเมินพลังของวิสัยทัศน์ต่ำเกินไป วิสัยทัศน์ที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่บอกว่าจะไปไหนนะ แต่มันต้องสร้างแรงบันดาลใจทำให้คนเห็นภาพอนาคตที่อยากไปให้ถึงทำให้เข้าใจว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงนี้มันสำคัญ มันคุ้มค่าที่จะทุ่มเท
ถ้าวิสัยทัศน์ไม่ชัดไม่ดึงดูดพอ
ใช่ครับ ความพยายามต่างๆ ก็อาจจะแบบสเปะสปะไม่มีทิศทางร่วมกัน
แล้วข้อ สี่ ที่ว่าสื่อสารวิสัยทัศน์น้อยเกินไปนี่ น้อยขนาดไหนคะ เห็นว่าต้องเป็น สิบ เท่าร้อยเท่าเลยเหรอ
โอ้โห ใช่เลยครับ น้อยเกินไปอย่างมหาศาลเลย การพูดในที่ประชุมใหญ่ปีละครั้ง ส่งอีเมลไม่กี่ฉบับเนี่ยไม่พอครับ ไม่พอจริง ๆ ต้องสื่อสารตลอด ต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ทุกช่องทาง แล้วที่สำคัญสุดๆเลยนะ ผู้นำต้องทำตัวให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์นั้นด้วย
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะจากผู้นำ แล้วข้อผิดพลาดที่เหลือล่ะคะ เห็นมีอีกตั้ง สี่ ข้อ
ครับ ขอรวบๆเลยนะครับ ข้อ ห้า คือ ปล่อยให้อุปสรรคมาขวางทาง ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างองค์กรเดิม ระบบงาน หรือแม้แต่หัวหน้าบางคนที่ไม่เอาด้วย ข้อ หก คือ ไม่สร้างความสำเร็จระยะสั้น หรือ short term wins สองข้อนี้เหมือนเป็นตัวดับกับตัวจุดพลังใจเลยครับ
อ๋อ คือถ้าไม่เคลียร์อุปสรรคคนก็ท้อ ถ้าไม่มีชัยชนะเล็กๆ ให้เห็นก็หมดกำลังใจ
ถูกต้องครับ แล้วก็ข้อ เจ็ด คือ ประกาศชัยชนะเร็วเกินไป พอเห็นผลลัพธ์ดีๆหน่อย ก็รีบฉลอง บอกว่าสำเร็จแล้ว ทั้งที่จริง ๆ มันอาจจะยังไม่ลงรากเลย
คนก็อาจจะชะล่าใจกลับไปทำแบบเดิมๆ
รากในวัฒนธรรมองค์กร อันนี้สำคัญมาก ถ้าไม่ทำให้แนวทางใหม่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิด วิธีทำงานจนเป็นเรื่องปกติ สุดท้ายมันก็จะค่อยๆหายไป
โอ้โห ครบ แปด ข้อเลยนะคะ ฟังดูแล้วก็ เออ เป็นปัญหาที่น่าจะเจอกันบ่อยจริง ๆ ทีนี้พอรู้ปัญหาแล้ว ทางออกที่คอตเตอร์เสนอเป็นกระบวนการ แปด ขั้นตอนล่ะคะ มันช่วยแก้ปัญหายังไงบ้าง
ครับ มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกันเลย กระบวนการ แปด ขั้นตอนเนี่ย ก็ออกแบบมาเพื่อแก้ แปด ข้อผิดพลาดโดยตรงเลยครับ เริ่มจาก หนึ่ง. สร้างความรู้สึกเร่งด่วน สอง. สร้างทีมนำที่แข็งแกร่ง สาม. พัฒนาวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ สี่. สื่อสารวิสัยทัศน์ออกไปให้ทรงพลัง สี่ ขั้นแรกนี้ก็จัดการ สี่ ข้อผิดพลาดแรกที่เราคุยกันไป
ค่ะ
ขั้นตอนที่ ห้า คือ มอบอำนาจให้พนักงานลงมือทำ อันนี้ก็แก้เรื่องการปล่อยให้อุปสรรคขวางทางในข้อ ห้า ขั้นตอนที่ หก คือสร้างความสำเร็จระยะสั้น ก็แก้ข้อผิดพลาดที่ หก
สร้างกำลังใจให้คนเดินต่อ
ใช่ครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด คือต่อยอดความสำเร็จ ผลักดันการเปลี่ยนแปลงเพิ่ม ก็เพื่อไม่ให้ประกาศชัยชนะเร็วไปแบบข้อ เจ็ด และสุดท้ายขั้นตอนที่ แปดทำแนวทางใหม่ให้หยั่งรากในวัฒนธรรม ก็แก้ข้อผิดพลาดสุดท้ายเลยครับ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ครบถ้วนและเนื่องต่อเนื่องกันดีมากเลยค่ะ
ครับ สิ่งที่คอตเตอร์เน้นย้ำมาก ๆ อีกอย่างคือ การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เนี่ย มันต้องการภาวะผู้นำหรือ leadership ไม่ใช่แค่การจัดการหรือ management คือการจัดการอาจจะเก่งเรื่องควบคุม รักษาความเรียบร้อย ลดความเสี่ยงทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แต่ภาวะผู้นำเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นในการขับเคลื่อนคนออกจากจุดเดิม ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า
ต้องสร้างแรงบันดาลใจสร้างความเชื่อมั่น
ใช่ครับ ต้องกระตุ้นให้เกิดการอุทิศตน ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งมันมักจะไม่ได้มาจากการสั่งการ หรือการควบคุมตามปกติครับ
ประเด็นเรื่องภาวะผู้นำกับการจัดการนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็น่าจะนำไปสู่คำถามสำคัญให้เราได้คิดต่อนะคะว่า เมื่อการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ และโลกก็ต้องการภาวะผู้นำที่แท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เราแต่ละคนจะพัฒนาตัวเองให้มีคุณสมบัติเหล่านั้นได้ยังไง เพื่อที่จะไม่ใช่แค่ทำตามขั้นตอน แต่สามารถสร้างแรงผลักดันนำทาง แล้วก็พาตัวเองหรือองค์กร ก้าวข้ามความท้าทายในอนาคตได้อย่างมีความหมายจริง ๆ ชอบเล่มนี้ไหมคะ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ในครั้งหน้าค่ะ